วิธีตั้งเป้าหมายและความสำเร็จเราเดินทางมาบนดาวเคราะห์ด,ดวงนี้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลกใน EP ีที่14ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะ มาด้วยข้อความนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจวิธีการแล้วก็กระบวนการในการที่ จูนตัวเราเองกับจัก,กรวาลน,นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาได้เร็วขึ้นอย่างไรนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะก็ได้นําข้อมูลแล้วก็ข้อความดีๆนะคะจากที่ท่านอาจารย์สติธรรมเพนสุขซูเปอร์จูนเนอร์นะคะท่านก็ได้ถ่ายทอดเอาไว้มาเป็นตัวอักษรน,นะคะเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้นําไปปรับใช้กับชีวิตของเราเพราะว่าท่านเองนะคะท่านอาจารย์เองเนี่ยก็ได้ใช้สิ่งนี้นะคะกับชีวิตของท่าน ะะท่านได้เดินทางไปรอบโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสโตเฮนนะคะหิมาลายแล้วก็จะเป็นยุโรปหรือว่าในโซนที่เป็นมหาพีระมิดนะคะไม่ว่าจะเป็นอไอเอล็อกหรือว่าจะเป็นอียิปต์กีซ่าพีระมิดกีซ่าหรือว่าจะเป็นเยรูซาเลม็มอะไรพวกนี้นะคะท่านก็ได้เดินทางไปหมด เดินเพื่อไปฝึกฝนแล้วก็ฝึกจูนตัวเองเชื่อมต่อกับพลังงานอันไร้ขอบเขตนะคะกับจักรวาลแล้วก็แหล่งพลังงานที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยท่านก็จะมาบอกวิธีการนะคะที่จะทําให้เราทุกคนนะคะได้ตั้งเป้าหมายและประสบความสําเร็จกันได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวค่ะ ข้อความทั้งหมดนี้นะคะนำมาจากหนังสือ Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลกค่ะมาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะวิธีตั้งเป้าหมายและความสำเร็จเราเดินทางมาบนดาวเคราะห์ดวงนี้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ชีวิตจะยอดเยี่ยมก็แต่เมื่อเราสามารถริคิดชีวิตได้ด้วยตัวของเราเองและ ได้ใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดบูเดาคลอ์ดวงนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเองถ้าคิดจะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าชีวิตของเราจะถูกขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆเสมอการจูนตัวเองกับจัก,กรวาลคือวิธีเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาให้เร็วขึ้นจงเข้าถึงความรู้สึกนี้ให้ได้ว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อล้อเล่นกับโชคชะตาแต่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพื่อทำภารกิจความเป็นมนุษย์ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี2020จนถึงเดือนมีนาคมปี2021จะเกิดการเรียงตัวของดวงดาว มนุษย์จะเข้าสู่การตระหนักรู้ในระดับเจสัมเนกใหม่เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการที่ติดค้างมาจากภพชาติต่างๆกว่า26,000ปีซึ่งจะเกิดขึ้นในรอบ280,000ปีเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการสิ้นสุดของยุคเก่าเพื่อเริ่มต้นยุคใหม่เป็นเวลาของการก้าวผ่านวิกฤตของโลก สู่การเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณจัก,กรวาลจะสั่นสะเทือนอนุภาคในระดับควอนตัมซึ่งเป็นอนุภาคขั้นสูงสุดในระดับนิวเคลียสเพื่อปลุกเร้าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณให้กับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในปี2021เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อัปเกรดชีวิตไปสู่สภาวะสูงสุดในความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ มันคือการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์และเมื่อเราจดจำตัวเองได้เราจะก้าวข้ามผ่านความกลัวและความไม่รู้ไปสู่สภาวะแห่งความเป็นนิรันดร์เราอาจจะไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วบนโลกใบนี้เราจะผ่านช่วงเวลาของการถูกพิพากษาการตัดสินการถูกครอบงำทางความคิดความรู้สึกผิดความตรอมตรมและ ความทุกข์ทรมานทางจิตวิญญาณอย่างสิ้นเชิงไปชั่วนินร,รันดร์ด้วยรักจากหัวใจอาจารย์สติธรรมเพนสุขซูเปอร์จูเนอร์ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับในคลิปสั้นๆใน ep ที่14เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังฟังแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรนะเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่จะให้ประโยชน์นะคะกับชีวิตและก็จิตใจนะคะของคุณผู้ฟัง ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอให้คุณผู้ฟังนะคะมีความสุขและประสบความสำเร็จและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ วใ,ใจของผมมันล่าล้องเรียกหาเป็นจิตวิญญาณที่เราปรารถนาที่จะรู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณซึ่งทมให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดและที่สําคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว,ว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมหากินเท่านั้นแต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต ไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงินแต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ซึ่งมันสําคัญมากกว่าการมีชีวิตยอยู่ในโลกและที่สําคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคนจะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป